บอลโลกเนี่ยเราต้องให้ความสนใจแหละเพราะว่า สี่ ปีนะมีครั้งหนึ่งนะ
ค่ะใช่
เราก็ตื่นเต้นกันไปด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปบอลโลกก็ตามนะเราก็ต้องติดตามกันอย่างตลอดนะคะซึ่งมันเป็นความสนุกสนานของ
ค่ะ
สี่ ปีที่มีครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูกันแบบสนุกสนุกนะมันก็โอเคมันก็พอ
คือคนที่ชอบบอลเขาก็จะแบบลุ้นไปกับคู่นั้นใช่
อืม เกมอะในเกมนะอยู่กันในเกมมันก็คือถ้าดูแค่สนุกมันก็โอเคนะคะทีนี้ถ้าหากว่ามันมีการถลำลึกเข้าไป
ค่ะ นอกเกม
กลายเป็นการพนัน
อืม
นั่นนะสิอันเนี้ยนะคะแย่เลยนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราเข้าไปแบบว่าถลำลึกในวงจรการพนันแล้วทีนี้จะมีผลอะไรตามมาบ้างนะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันนะคะกับคุณวันชาติวรรณพรามรักษาราชการแทนนายอำเภอสัตหีบก็จะคุยกับท่านแล้วค่ะว่าท่านกังวลนะคะหรือว่าท่านมีความเป็นห่วงในสถานการณ์ของ หกสิบสี่ แมตช์บอลโลกนี้ยังไงนะคะว่า หกสิบสี่ แมตช์เนี้ยจะพาคนไทยของเราสนุกสนานหรือจะถลำลึกกันอย่างไรและจะมีบทลงโทษอย่างไรวันนี้นะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณวันชาติวรรณพรามนะคะรักษาราชการแทนนายอำเภอสัตหีบสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับครับ
ค่ะในช่วงบอลโลกแบบนี้ค่ะแน่นอนหลายท่านเนี่ยชอบกันไปดูตามร้านตามสถานบันเทิงต่างๆดูกันหลายๆคนสนุกดีแล้วทีนี้สัตหีบในพื้นที่ของท่านเนี่ยค่ะมีสถานบันเทิงเนี่ยเยอะไหมคะมากน้อยแค่ไหนแล้วเวลามีการลงพื้นที่ตรวจสอบนี่ต้องไปเจาะลึกกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับก็อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเราก็เป็นอำเภอท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรีก็สถานสถานบันเทิงสถานบริการของเรานะครับก็มีประมาณ
ค่ะ
แปดสิบถึงร้อยกว่าแห่งนะครับซึ่งเราก็มีการปฏิบัติการในเรื่องของการควบคุมบังคับใช้กฎหมายเรามีกำลังชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองของอำเภอสัตหีบนี่หนึ่งชุดนะครับโดยมีปลัดอำเภอ เป็นหัวหน้าชุดอสและก็เจ้าหน้าที่ปกครองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็บูรณาการร่วมกับตำรวจครับมีตำรวจอยู่สามสถานีนะครับคือสภ.ภูตะหลวงสภ.สัตหีบสภ.นาจำเพียรนะครับแล้วเราก็ยังมีชุดรักษาความปลอดภัยของแต่ละหมู่บ้านอีกสี่สิบเอ็ดหมู่บ้านในห้าตำบล มีผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ โดยเราจะบูรณาการกำลังลงพื้นที่กวดขันในช่วงเทศกาลบอลโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเก้า เป็นต้นมาแล้วนะครับก็จะมีชุดบูรณาการทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจรวมทั้งหมู่บ้านนะครับเพราะว่าโซนโซนที่ที่มีการพนันบอลกันมากที่สุดมันก็จะอยู่ในช่วงของแถบ ตำบลนาจอมเทียนซึ่งใกล้ชิดกับทางพัทยาบางละมุงนะครับแล้วก็ตำบลบางเสร่ เลยอีกมานิดนึงก็แถบภูตะหลวงก็เล็กน้อยนะที่ผ่านมาเมื่อสี่ปีที่แล้วก็ก็ที่เรามีการกวดขันก็จะเป็นสถานบันเทิงในในในย่านนี้ฮะ
ค่ะ
ซึ่งลงพื้นที่กวดขันแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเฉพาะเน้นเฉพาะการพนันฟุตบอลเท่านั้นนะครับเน้นในเรื่องของยาเสพติดด้วยกวดขันสถานบริการแล้วก็แล้วก็การพนันโต๊ะบอลนะฮะในช่วงเทศกาล บอลโลกในครั้งนี้นะครับในพื้นที่อำเภอสัตหีบเราเราก็ได้มีการปล่อยแถว ฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับออกกวดขันพื้นที่ไปละนะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราก็เห็นว่าผู้ประกอบการเราได้มีหนังสือนะครับแจ้งประสานงานย้ำเตือนนะครับว่าไม่ให้มีการเล่นการพนันในสถานประกอบการทั้งร้านเหล้าแล้วก็สถานบริการทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือในที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบนี้มาทั้งทั้งสี่ปีที่แล้วก็อยู่นะครับก็จะรู้นะครับว่าพื้นที่ไหน มีการเล่นพนันโต๊ะบอลบ้างนะครับซึ่งมีไม่ค่อยมากนะครับ
อืม ค่ะ
ในในในแถบในแถบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณวันชัยคะในส่วนของข้อมูลที่คุณวันชัยได้ได้แจ้งมานะคะว่านาจอมเทียนสัตหีบน่าจะเป็นข้อมูลในเชิงของที่ตั้งของร้านแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกของสายข่าวนะคะแต่ทีนี้แน่นอนแหละค่ะว่าเรื่องของการพนันขันต่อมันอาจจะมองไม่เห็นในลักษณะของ
ครับ
on ground มันขึ้นยกระดับไปที่ออนไลน์ในส่วนของมาตรการที่จะเจาะลึกหรือว่าเข้าไปตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเพื่อที่จะป้องปรามต้องทำยังไงคะ
อันนี้เราก็เอ่อก่อนอื่นผมผมชื่อวันชาตินะครับไม่ใช่วันชัย
ค่ะขออภัยค่ะขออภัยค่ะ
ครับวันชาติวรรณพามนะครับอันนี้นะครับผมก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับทางตำรวจในพื้นที่นะครับเราจะวางสายข่าวไว้เรามีการประชุมโต๊ะข่าวกันทุกหนึ่งสัปดาห์นะที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างจะเยอะนะครับรัฐบาลและก็ทางกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำให้แต่ละอำเภอในกวดขันในเรื่องยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
ผมจึงได้มีการประชุมโต๊ะข่าวเพื่อวางสายข่าว ในการหาข่าวพนันออนไลน์อยู่แล้วฮะซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะหาหาผู้กระทำผิดซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับการพนันก็อย่างที่ ผู้ประกาศข่าวพูดนั้นนะครับว่าเทคนิควิธีการมันก็เทคโนโลยีมันสูงขึ้นการพนันก็มีในรูปแบบที่ที่ที่ว่าเมื่อกู้ฮะสายข่าวพวกนี้จะรายงานมาแล้วเราก็อาจจะไปจับกุมหรือบังคับใช้กฎหมายอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้า
ค่ะ อืม
อืม
เบื้องต้นนี้ก็ยัง ไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้ฮะในในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะทีนี้อยากให้คุณวันชาติฝากข้อคิดไปถึงท่านผู้ชมหน่อยนะคะว่าไอ้บอลโลกสี่ปีมีครั้งเนี่ยบางคนทุ่มเทการพนันเนี่ยเต็มที่หมดเนื้อหมดตัวเลยค่ะ
ครับอันนี้ผมก็ฝากความห่วงใยถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาในชีวิตรับราชการของผมนะครับก็การพนันบอลบอลโลกมีทุกครั้งเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดกับเยาวชนนะครับซึ่งเป็นกำลังของชาติ เมื่อเริ่มเล่นพนันบอลแล้วก็จะเริ่มไปสู่การพนันชนิดอื่นนะครับเท่าที่ทราบแล้วก็เคยสัมภาษณ์ผู้ที่ที่เราเคยพนันบอลเราเคย
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็มันจะเกิดกับเยาวชนเยาวชนพอติด พนันบอลก็จะนำไปสู่ยาเสพติดนะครับและ
อืมนะ
อ่ะเสียงน่าจะขัดขัดข้อง
ก็อยาก อยากจะนะครับ ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่มีฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราก็ต้องในช่วงนี้ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดหน่อยนะครับแล้วก็อยากปลูกฝังนะครับให้ผู้ปกครองนะฮะได้แนะนำในสิ่งที่ดีๆและไม่เป็นตัวอย่างให้กับเด็กนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลลบต่อชีวิต ของเด็กและอนาคตของเด็กในอนาคตมีแต่เจ้ามือเท่านั้นแหละฮะที่จะได้กำไร
อืม
จากผลบอลหรือการพนันบอลทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อเด็กๆเหล่านี้ฮะเป็นหนี้เป็นสินหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่นะครับเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมากก็จะก่อให้เกิดอาชญากรรมอย่างอื่นตามมาไม่ว่าจะเป็นของการลักทรัพย์ หรืออาชญากรรมที่ร้ายแรงขึ้นมาเพื่อนำเงินมาชดใช้หนี้พนัน ซึ่งเราก็จะเห็นตามข่าวนะครับตามสื่อทั้งหลายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะปล้นร้านทองในพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอผมนี่ก็
อืม
สอบถามเมื่อจับได้ก็ เอาไปใช้หนี้พนันซึ่งมันมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าพนันอะไรที่ผมถามไปก็พนันบอลเป็นหนี้พนันบอล
อ๋อค่ะ อืม
ถ้าส่วนใหญ่ก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์และก็สิ่งเตือนใจให้กับ น้องๆเยาวชนนะครับที่จะไปเล่นพนันบอลในช่วงนี้ต้องคิดดีๆนะครับว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็มันจะนำพาเราไปสิ่ง สู่สิ่งที่ไม่ดีในอนาคตตามมานะครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณวันชาติวรรณพรามรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอสัตหีบนะคะวันนี้มาร่วมให้ข้อมูลกันในเรื่องของบอลโลกปีนี้นะคะการทำงานของทางอำเภอสัตหีบนะคะรวมถึงให้ข้อคิดด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ